ให้เสียงพากย์โดย GachaSalt Studio
เจ้าหน้าที่ของสำนักยาชิโร่คือการช่วยเหลือมิโกะในศาลเจ้าเรื่องพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์และยังจัดการดูแลศิลปะงานรื่นเริงทุกประเภท เพราะการเลี้ยงดูที่ได้รับตั้งแต่ยังเด็ก จึงทำให้ฉันได้รับการฝึกฝนเรื่องมารยาท การวาดภาพเขียนพู่กัน พิธีชงชา แล้วก็วิชาดาบด้วย
อะท่านองค์หญิงกระเรียนขาวนี่นา
พบราชทูตเถิดครับคุณหนูคามิซาโตะ ทำงานหนักขนาดนี้ เหนื่อยหน่อยนะครับ
อืม คุณก็เช่นกันนะ นี่คืออะไรเหรอ
อ๋อ นี่เป็นของที่ไว้ใช้ในงานเทศกาลที่จะถึงนี้นะครับ กำลังเตรียมงานกันอย่างเต็มที่เลยแหละครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง <sighs> ถึงบ้านสักที ในที่สุดก็ได้พักเรื่องการวางตัวลงได้บ้าง อะหน้ากากคู่นี้มัน คุณซื้อมันมาตอนไหนเหรอ แต่แต่ว่าในฐานะบุตรสาวคนโตของตระกูลแล้ว เอ๊ะ งานเทศกาล เออเออฉันแนแน่นอน ฉันก็เคยไปงานเทศกาล ก็ได้ ถ้าพวกเราไปงานเทศกาลแล้วก็อย่าให้ใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของพวกเรานะ ตกลงไหม?